รองนายกรัฐมนตรีมีความเป็นห่วงประชาชนในช่วงฤดูฝนนะคะวันนี้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดนครปฐมสั่งกำจัดผักตบชวาในลุ่มน้ำ แม่น้ำท่าจีนนะคะเพื่อที่จะป้องกันปัญหาน้ำท่วมลุ่มน้ำภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกท่านได้ชื่นชมชุมชนคนริมน้ำด้วยนะคะที่ร่วมแรงร่วมใจกันในการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนแม้จะต้องปรับสู่การใช้ชีวิตวิถีใหม่หรือ New Normal ค่ะ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ติดตามการแก้ปัญหาผักตบชวาและวัชพืชขวางทางน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำภาคกลางและภาคตะวันออกโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมที่โรงเรียนวัดทรงขนองอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ พลเอกประวิตรได้รับฟังการบรรยายสรุปผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหาผักตบชวาและวัชพืชจากหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักทั้งกรมชลประทานกรมเจ้าท่ากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและกรมโยธาธิการและผังเมืองโดยรับการสนับสนุนข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมจากสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือจิสด้าที่สามารถถ่ายภาพที่ตั้งของแหล่งผักตบชวาและวัชพืชได้อย่างถูกต้องครอบคลุมลุ่มน้ำที่สำคัญในลุ่มน้ำภาคกลางและภาคตะวันออก โดยหน่วยงานรับผิดชอบได้ดำเนินการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชใน ยี่สิบเก้า จังหวัดมีกรุงเทพมหานครร่วมดำเนินการเพิ่มเติมได้ผลคืบหน้าอย่างน่าพอใจ สำหรับแนวทางการแก้ปัญหาผักตบชวานะคะคือการใช้เรือท้องแบนติดเครื่องยนต์ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นการใช้จุลินทรีย์และสารชีวภาพชีวพันธุ์กำจัดผักตบชวารวมทั้งการแปรรูปผักตบชวาเพิ่มมูลค่าเพื่อใช้ประโยชน์ นอกจากนี้พลเอกประวิตรยังได้มอบนโยบายการปฏิบัติงานโดยขอให้ทุกหน่วยงานบูรณาการทำงานอย่างแน่นแฟ้นโดยเร่งรัดเก็บผักตบชวาให้หมดสิ้นร่วมกับอาสาสมัครชุมชนคนรักน้ำที่มีสมาชิกมากกว่าหนึ่งล้านคน โดยรัฐบาลพร้อมให้การส่งเสริมการนำผักตบชวากลับมาใช้อย่างเหมาะสมคุ้มค่าทั้งการแปรรูปและการศึกษาวิจัยเพื่อให้ประโยชน์กลับมาสู่ชุมชน จากนั้นพลเอกประวิตรและคณะได้เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาและการนำผักตบชวามาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆของสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติและสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครปฐมเช่นการทำปุ๋ยอินทรีย์อาหารสัตว์ผลิตภัณฑ์จากสารพร้อมตรวจเยี่ยมการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆที่ร่วมกันเก็บผักตบชวาและวัชพืชในแม่น้ำท่าจีนเพื่อเปิดทางน้ำไหลรองรับฤดูน้ำหลากและได้ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกส่วนราชการนะคะที่ปฏิบัติงานกันด้วยความเสียสละทุ่มเทรวมทั้งขอบคุณชาวชมรมคนริมน้ำที่มีส่วนร่วมในการรักษาลุ่มน้ำท่าจีนแม้จะอยู่ในสภาวะที่ต้องใช้ชีวิตแบบ New Normal จากการเฝ้าระวังการระบาดของโควิด สิบเก้า ขณะที่นายกรัฐมนตรีเองนะคะก็มีการสั่งการให้หน่วยงานต่างๆเร่งกักเก็บน้ำในแหล่งน้ำให้ได้มากที่สุดเตรียมพร้อมดำเนินการตามมาตรการรับสถานการณ์น้ำในช่วงฤดูฝนค่ะ